ขิงอ่อน อ่อนคักอ่อนเนี่ยอ่อนอยู่นี่ บ่เฒ่าคนกินเด้ คนกินอะเฒ่าเฒ่า เฒ่าจนบ่มีหม่องสิเฒ่า อันนี้อ่อนอ่อนคัก เบิ่งข่าวอัน สาวพรบ่ พร จ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกล ขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอนมีสู่หลายคน มีผัวหลายคน เขาเอิ้นว่าคนหีเที่ยวเว่าเรื่องมีสู่หลายคนก็ดีอย่างหนึ่งดีอย่างที่ขอดีสิเว่าขอดีฟังการมีผัวหลายคนมีสู่หลายคนในเวลาเดียวกันมีคนหนึ่ง สู่คนหนึ่งฐานะบ่ค่อยดีมันไม่ผัวแล้วเนาะฐานะบ่ค่อยดีทำงานหาเช้ากินค่ำ มาที่นี่เมียไปมีสู่มีผัวหน่อยคนหนึ่งผัวหน่อยคนหนึ่งก็เอาเงินให้ ให้เป็นเดือนไม่ถึงหลายเลยเนาะอันนี้ไปมีอีกคนหนึ่ง ผัวหน่อยคนหนึ่งก็เอาเงินเดือนให้ สมมุติเอาตีไป ได้เดือนละหมื่น ได้เดือนละหมื่นมีสู่หาคนตกไปแล้ว50,000 <laughs> รวยพี่น้อง <laughs> อันนี้คือขอดีก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวนี้สิบอกไง มีสู่อ่ะมีหาคนสมมติมี6 คน7 คน7 คนนั่นบ่ เดือนละหมื่น ก็จะได้70,000โอ้ได้หลายอยู่ด้วยเนาะแต่ว่า <laughs> สับล่างก็เก่งอยู่ได้สับล่างได้ <laughs> สับล่างไว้พ่อกันนี่มันจะจับได้ ผัวคนแรกที่แต่งงานนำกันก็ให้อภัยโอ้แต่มันดีค่ะ วันนี้ผลเสียนี่ผัวน้อยสิมาฆ่าผัวหลวง หรือผัวหลวงก็สิฆ่าผัวน้อยก็ได้มันบอกอันนี้คือตาม ที่ออกข่าวหลายๆคนหลายๆคนที่มีสู้กันคันผัวหลวงบ่ฆ่าผัวน้อยผัวน้อยก็ฆ่าผัวหลวงอีหลีคันผัวหลวงบ่ฆ่าเมียผัวน้อยก็สิฆ่าเมียทิ้งมันบอกนี่แหละคนเสียของมันแม่นบ่พี่น้องสิฆ่ากัน ฆ่ากันเพราะหีเพราะควายพี่น้องเอ้ย <laughs> สมัยมันมีอิทธิฤทธิ์ค่ะ คนละเงินเพราะหีเพราะควายเนี่ยโอ้ยอย่าสะไปเหตุผลดีมันก็มีผลเสียมันก็มีพี่น้องเอ้ย มัน <laughs> อย่าสะไปเหตุมีผัวเดียวเมียเดียว คันเลิกกันแล้วจังไปเอาใหม่ มันจังสิปลอดภัยขนาดเลิกกันไปแล้วเขาไปเอาผัวใหม่ผัวเก่ายังตามราวีก็มีพี่น้องเอ้ย อีหลีพี่น้องถ้าที่ดีคันเขามีผัวใหม่ เขาต้องเลิกกับผัวเก่าก่อนเขาจะเอาผัวใหม่บัดนี้ไปอยู่ไกลๆมันจึงปลอดภัยมันจึงปลอดภัยก่อนจะไปอยู่ใกล้กัน จึงปลอดภัยพี่น้องเอ้ย แล้วทางที่ดีเขาเราบ่มีสู่ดีกว่าคันเขาสิมีผัวใหม่รอให้ผัวเก่าเขาตายก่อนเขาจึงจะเอาผัวใหม่ได้ เขาจะเอาผัวใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> จะดีตัวก็ยายชมพู่นี่ให้ผัวเก่าตายก่อนจึงจะเอาผัวใหม่ได้ อันนี้ก็บ่มีผู้ใดว่าเฮาแม่นบ่ ตราบใดที่ผัวเก่าเขายังไม่ได้ตายนะอย่าเพิ่มมาผัวใหม่พี่น้อง <laughs> <laughs> มันสิบ่ปลอดภัยแต่ของ อีหลีข่อยเว้าถึงบ่ การที่มีสู่มีน้อยมีเล็กมีใหญ่มีหลวงเนี่ย ผลดี ก็มีผลเสียก็มีแต่ทางที่ดีเฮารักเดียวใจเดียวคันสิเอาใหม่ก็ให้ผัวตายให้เมียตายก่อนจังเอามันสิปลอดภัยตัวเฮาเองแต่ว่าคันมีสู้อีหลีก็ มีไปโลดแต่ว่าอย่าให้สู้มาขาเฮา จบข่าวแม่นว่าพี่น้องสุกูสู่คนมันมีบทเรียนหลายคดีหลายเคสหลายคนอยู่ในเมื่อมันตั้งแต่สาวพรเนี่ยมันมีหลายอยู่ในพี่น้องที่ออกข่าวนี่ เว้าแล้วก็เป็นคนดีจะสัเป็นมิสู้ได้พี่น้องเอ้ยมันคันมิสู้แล้วมันอันตรายมันบ่ดีมันเสียชื่อเสียงพร้อม คันเพิ่นจับได้ออกข่าวออกหยังเสียชื่อเสียงอายคน แม่นบ่พี่น้องทางที่ดี มีคนเดียวฮักเดียวใจเดียวสิทุกข์สิยากสิจนสิรวยเอาคนเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย อีหลีพี่น้อง ที่บอกให้จะไปแย่งกัน ผู้หญิงนี่มันมีหลายคนอยู่ดิ หีก็มีหลายทั่วโลกทั่วแดนอย่าจะไปอัน อย่าจะไปเคี่ยวอย่าจะไปลักเป็นเนี่ยก็อย่าจะไปลักมาก หลายค่อย หลายค่อยหลายหีพี่น้องเอ้ยอย่าจะไป เป็นคนบ่ดีให้เป็นคนดีกันสุขุสุขุนนั่นได้กันสู้ๆกันเด้อจ้าเว้าแล้วก็กินต่อ <laughs> เลิกสเป็นแต่นี้ก็เบิ่งข้าวจนนั่นบ่ได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ยอันตราย การฮักผู้หญิงคันเฮาฮู้ว่าผู้หญิงนอกใจเฮา บ่ต้องไปฮักมันทิ่มมันโลดเตือนผู้ชายมันก่อนคันฮู้ว่าผู้หญิงนอกใจเฮาเอาผู้ชายคนใหม่มานอนนำ มานอนที่นอนเดียวกับเฮาน่ะ ทิ่มมันโลดอย่าไปฮักมันอีหลีเด้บัดนี้ผู้ชายคือกันคันฮู้ว่าผู้ชายมีเมียน้อยบ่ฮักเฮาแล้ว ทิ่มมันก่อนก่อนมันสิทิ่มเฮาทิ่มมันโลดพี่น้องเอ้ยผู้ชายบ่มีคนเดียวในโลกผู้หญิงบ่มีคนเดียวในโลกหาคนที่มันดีที่มันใส่ ที่มันฮักเฮาอย่างจริงจังบ่ได้เข้าข้างผู้หญิงบ่ได้เข้าข้างผู้ชาย เข้าข้างคนดีไอ้ส้มอ่ะเป็นคนดีจังดูดีกินแซ่บ คือยายส้มนี่มันดูดีกินแซ่บผัวฮักผัวหลงนอนแต่ว่าเว้าเรื่องอีพ่อนี่นะผัวไหมมันนะกิ๊กมันนะบ่รอน้องไม้น่ะผัวเพิ่นที่ตายไปนะรอรูปรอน่ารักเสียดายความรอยังเป็นเด็กน้อยอยู่ มีเมียใจบาปใจซ้ำใจชั่วบ่ซื่อสัตย์ตายไปตกนรกปล่อยเปรตแม่นบ่นรกปล่อยเปรตอ่ะรู้จักว่านรกปล่อยเปรตอ่ะ มันเป็นแต่ไหนเนาะหน้าตาหล่อหน้าตาดีอนาคตไปไกลอยู่แต่ถ้ามันเกิดมามันปมด้อยได้เมียบ่ดีบุญวาสนาเพิ่นได้เมียบ่ดีเรื่อง แล้วจะตนเบิ่งไว้ได้สูเป็นผู้ชายรู้จะเอาเมียคือเบิ่งให้ดีๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนคนดีแต่คนบ่ดีบ่เป็นกำลังใจให้เนี่ยให้เป็นผู้ชายเนี่ยสิเอาเมียต้องเบิ่งให้ดีๆเวลาญาติพี่น้องพ่อแม่เตียนพ่อแม่สวนต้องฟังคำพ่อแม่สะใภ้คนนี้บ่ค่อยดีเด้ออย่าเอาเด้อลูกล่ะเฮาก็ซ้อมมึงเมียเฮามันดีหรือบ่ดี ต่อหน้าลับหลังมันดีหรือบ่ดี ซ้อมมึงฟังเอามันบ่พี่น้องเบิ่งเอาอย่าจะไปเสียอย่าจะไปหลงหีหลายสิหีคนผู้น้อยหีคนผู้งามมันก็หีคือเก่ามีเก่าคือกันหมดพี่น้องเอ้ยหีน้อยหีใหญ่มีคือกันหมดพี่น้องเอ้ยเว้าเรื่อง ที่พ่อนี่เป็นคนบาปนรกส่งมาเกิดบาปเลยจำไว้พวกเก่าทุกอย่างที่กำลังสิมีลูกที่กำลังสิไปแย่งลูกแย่งผัวไปน่ะสู้หยุดสู้จะไปเฮ็ดอย่าเอาชีวิตเขาไปแลกคันสู้สิมีผู้ชายหรือสู้สิมีเมียสู้สิมีผัวสู้ต้องถามก่อนอันดับแรก คุณมีผัวหรือเปล่า ตอนนี้คุณมีผัวหรือคุณเป็นโสดอันดับแรกคำถามแรกคือสู้สิขาเอาสู้สิถามเขา คันไม่ยิ่งมาเจ้ามีผัวบ่เจ้าโสดบ่ตอนนี้ เจ้าอยู่ในสถานะไหนเนาะสถานะแม่ฮ้างแม่หม้ายผัวตายผัวถิ่มผู้ชายกันเจ้าโสดบ่ เจ้าอยู่ในสถานะไหนสถานีพ่อฮ้างพ่อหม้ายเมียถิ่มผัวถิ่มผู้สาวถิ่มเจ้าโสดบ่ คำแรกที่สุสิถามอย่าลืมนะสุอย่าลืมถามเรื่องผู้ใดสิกำลังหาผัวหาเมียกันนะผู้ใดสิกำลังสิแต่งงานนะ <laughs> อย่าลืมถามพี่น้องได้สุขุสุคนคนที่เอาผัวนี่เอาผัวสิมีเมียตาย ที่ยังไงชมพู่นี่ ชมพู่ตลาดเมียผัวเมียพ่อใหญ่ตายชมพู่ก็มาเอาเหล้า เป็นผัวชมพู่ผัวตายพ่อใหญ่กับมาเอาชมพู่ก็ต้องงงยากเลี้ยงผัวเก่าเมียเก่าแบบนี้อยู่ด้วยกัน ไป จนตลอดชีวิตจะหาใหม่จบไม่ต้องไปเป็นสู้ไม่ต้องไป เขาอย่างไม่ต้องไปเอาผัวไปเมียไปพี่น้องอยู่กันสองคนตายายเท่าๆนี่ มันสบายพี่น้องเอ้ย ขิงอ่อน อ่อนกับอ่อนไงอ่อนอยู่นี่ มันเถาเขากินเด้ เขากินอะเถาเถา เถาจะไม่มีหมองจิเถา อันนี้อ่อนอ่อนผัก อร่อย เหมือนกัน เขากินทั้งจม